สวัสดีค่ะ
ก็ตอนเธอถามว่าเราจะ
มาดูดวงนะคะ
ได้เป็นแฟนกันไหม
วันพฤหัสนะคะ
อีกแล้วที่หนูทำให้พี่หวั่นไหวพี่คงจะอยู่ไม่ได้แล้วไม่มีหนูพี่คงนอนไม่ค่อยจะหลับอยากโทรหาสักทีได้ไหม
ประจำสัปดาห์ที่กันยา ดูซิว่า วันพฤหัส ว่า คนที่เกิดวันพฤหัสนะคะในช่วงนี้นะคะตัวคุณเอง
มีเวลาก็คิดถึงอีกนะคิดถึงหนูที่สุดจะอยู่ตัวเองยังไงก็ไม่ไหวพี่คงจะอยู่ไม่ได้แล้วถ้าไม่มีหนู
คุณอาจจะรู้สึกแบบเอ้ยเจ็บป่วยไม่สบายนะ รู้สึกแบบ
ยังไงก็นอนไม่หลับช่วยบอกรักสักทีได้ไหม
สุขภาพไม่ค่อยจะดี นะคะ
ที่หนูมีเวลาอยากให้โทรมาคิดถึงหนูสักวัน
กินอะไรก็ แนะนำให้พักผ่อนนะทำงานหนักมา เยอะ
Oh baby you're my special one มันดูสำคัญที่สุดเลย
นะคะ ในช่วงนี้ตัวคุณเองนะ อาจจะทำงานหนักจนแบบเฮ้ย งานที่เราทำอยู่มันกำลังจะดีนะมันกำลังจะปังมันกำลังจะแบบโดดเด่น คุณเลยรู้สึกว่าเอ้ยไม่ได้พักไม่ได้เดี๋ยวพักแล้วงานจะไม่เดิน นะแต่อยากให้ได้พักเนาะเพราะไม่งั้นน่ะจากงานที่กำลังจะเดินไปได้สวยเนี่ย มันอาจจะติดขัดนะคะดังนั้นนะตอนนี้สถานการณ์ต่างๆตัวคุณเองสามารถควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้นะคะสำหรับในเรื่องของการเงิน <coughs> การเงินเนี่ยตัวคุณเองอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยติดขัดติดปัญหานะ ถ้ามันติดมากๆเลยในเรื่องของการเงินแก้บนอะไร หรือขออะไรแล้วไม่ได้แก้นะ นะต้องไปแก้นะสำหรับในเรื่องของการงานเรื่องของการงานบอกเลยว่าโดดเด่นมากๆนะ โดดเด่นมากๆการเงินการงานในสิ่งที่คุณกำลังจะทำในสิ่งที่คุณกำลังจะแบบ เป็นควบคุมสิ่งต่างๆจะโดดเด่นมากมากๆนะคะอ่ะ ในเรื่องของความรักนะในเรื่องของความรักต้องบอกเลยค่ะว่าความรักเนี่ยนะคะถ้าคนที่มีคู่เนี่ยตัวคู่ของคุณเองเนี่ยก็แบบโอ้โหค่อนข้างแบบ เหมือนค่อนข้างมีปัญหาเนาะ แฟนคุณน่ะ ก็รู้สึกว่าเฮ้ยพยายามที่จะแบบ แทนที่คุณจะไปได้ไกลกว่านี้บางทีก็แบบคอยดึงคอยรั้งตัวคุณเองนะมันเลยทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยหงุดหงิดอาจจะรู้สึกแบบตึงและลำบากใจนิดนึงนะคะถ้าคนที่โสด อาจจะมีคนเข้ามามีคนที่ยังไม่ใช่เข้ามาคนที่ไม่ดีเข้ามาอย่าเพิ่งใจร้อน คุยได้แต่อย่า เร่งการตัดสินใจไม่งั้นคุณตัดสินใจผิดพลาดนะคะอ่ะ สุขภาพระวัง อย่างที่บอกเลยการงานดีอยู่แล้วอะ แต่สุขภาพเนี่ยไม่ได้ดูแลตัวเองเนี่ย ถ้าคุณยังไม่หยุดที่จะดูแลตัวเองคุณมีโอกาสเข้าโรงพยาบาลสูงเลยมีโอกาสนอนสูงเลย อะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณขอให้คนอื่นช่วยทำได้คุณทำก่อน ขอนอนสักวันหนึ่งได้ไหมหยุดสักวันหนึ่งพักสักวันหนึ่งได้ไหม หรือถ้าพักไม่ได้ ขอนอนให้เต็มที่ได้ไหม นะคะอ่ะไพ่จะบอกอะไรไพ่จะบอกว่าในช่วงนี้เจ้ากรรมนายเวรเข้ามาเล่นงานเนาะ มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวปวดแข้งปวดขานะ <coughs> สรุปไพ่ ของคนที่เกิดวันพฤหัส ในช่วงนี้ค่ะคนที่เกิดวันพฤหัสเนี่ย อาจจะปวดหัวตัวร้อนไม่สบายได้รู้สึกว่าเฮ้ยตอนนี้ที่เรากำลังทำงานหนักที่เรากำลังพยายามทุกอย่างเพราะเราต้องการให้แบบหนี้สินของเรามันเบาบางลงเพราะหนี้สินน่ะค่อนข้างเยอะมากๆนะ ดังนั้นอ่ะตอนนี้ตัวคุณเองพยายามสุดๆเลย นะคะซึ่ง คุณไม่ต้องกังวลสวรรค์จัดสรรให้คุณแล้ว นะสิ่งที่คุณกังวลมากที่สุดคือสุขภาพอาจารย์แอนย้ำนะ